อยากจะลบบัญชี Shopee และสมัครใหม่โดยใช้เบอร์เดิม สามารถทำได้ไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสามารถทำได้นะครับสำหรับวิธีการนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันทีละขั้นตอนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบบัญชีเดิมของ Shopee ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Shopee นะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ฉัน แล้วเลื่อนขึ้นไปนะครับ กดตั้งค่าบัญชี จากนั้นเลื่อนขึ้นไปนะครับ กดไปที่คำร้องขอลบบัญชีผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นกดตกลง โอเค มันก็จะบอกนะครับรายละเอียดต่างๆ ก็ถ้าเกิดนะครับเราลบบัญชี Shopee จะเป็นการลบบัญชีแบบถาวรเลยนะครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะครับ ทั้งโค้ดส่วนลดทั้งคอยเรานะครับ ก็จะถูกลบไปด้วย ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะลบจริงๆ ก็กดดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับ มันจะส่งรหัส โอ ที พี หก หลักนะครับ มายังเบอร์โทรที่เราผูกไว้กับบัญชี Shopee นะครับ เรานะครับก็นำรหัส โอ ที พี หก หลักของเรานะครับ มากรอกได้เลย กรอก โอ ที พี เสร็จนะครับ กดดำเนินการต่อ จากนั้นนะครับ Shopee มันก็จะถามเราเนาะว่าทำไมเราถึงลบบัญชี Shopee นะครับอ่ะตรงเหตุผลนะครับ เราก็กดเลือกให้เขาหน่อยเนาะอ่ะกดเข้าไปเลย เลือกอะไรก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ กรุณาใส่ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ และตรงนี้สำคัญนะครับ มากดติ๊กตรงที่ว่าเห็นด้วยกับข้อกำหนดและเงื่อนไขสำหรับการลบบัญชีผู้ใช้ กดติ๊กตรงนี้เลยครับ จากนั้นกดส่งเลย โอเคครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการลบบัญชี ถ้าเรากดยืนยันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการลบบัญชีเลยเนาะ ให้เรากดยืนยันเลย นี่นะครับ มันบอกว่าบัญชีของคุณถูกลบแล้วนะครับ ตรงนี้ให้กดตกลงเลย โอเค มันก็จะลบบัญชี Shopee ของเรานะครับ อันเก่า และออกจากระบบแบบอัตโนมัติเลย อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับเราโหลด Shopee มาใหม่ๆเลย เรานะครับ สามารถเข้าไปสมัครใหม่โดยใช้เบอร์เดิมได้นะครับ อ่าสำหรับวิธีการสมัครใหม่โดยใช้เบอร์เดิมนั้น ให้เรานะครับกดไปที่ฉันตรงนี้เลย จากนั้นนะครับกดไปที่ลงทะเบียนนะครับ เพื่อสมัครเนาะ โอเค ให้เรานะครับใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราที่ต้องการลงทะเบียนกับ Shopee เลยครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วกดถัดไปนะครับ มันจะมีรหัสความปลอดภัยให้เรานะครับ ก็ให้เราใส่รหัสให้ตรงเนาะ ใส่รหัสแล้วก็กดตกลงเลย โอเคครับ ตรงนี้นะครับ มันจะส่งรหัส โอ ที พี หก หลักมาให้เรานะครับ ตามเบอร์โทรที่เราสมัครไว้กับ Shopee นะครับอ่ะหากมีรหัส โอ ที พี ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานำ โอ ที พี หก หลักนั้นมากรอกตรงนี้ได้เลยครับ กรอกให้ตรงนะครับ กรอกรหัส โอ ที พี เสร็จแล้วนะครับ กดถัดไปเลย โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราตั้งรหัสผ่านของ Shopee นะครับ ระหว่าง แปดถึงสิบหก ตัว ก็ตั้งรหัสผ่านเลยครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กดลงทะเบียน โอเค เราก็จะได้บัญชี Shopee ใหม่ของเรามานะครับอ่าถ้าเรามีบัญชี Shopee ใหม่แล้ว เบื้องต้นนะครับ เราควรตั้งค่าอะไรบ้างอ่าให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่าตรงนี้เลย จากนั้นกดหน้าโปรไฟล์นะครับ โอเคสำหรับวิธีการตั้งค่าที่จำเป็นนะครับสำหรับบัญชีใหม่ หนึ่ง คือชื่อผู้ใช้นะครับอ่าสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ตรงนี้มีข้อระมัดระวังนิดนึงนะครับ การเปลี่ยนชื่อผู้ใช้จะต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ และการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้นี้สามารถเปลี่ยนได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอ่าก็ตรงนี้สำคัญเนาะชื่อผู้ใช้นะครับมันจะอยู่กับเราตลอดเลย รวมถึงจะเป็น ยู อาร์ แอล จะเป็นชื่อโปรไฟล์ของเรานะครับ เพื่อนๆก็กำหนดชื่อผู้ใช้ให้ดีเนาะจากนั้นสิ่งสำคัญต่อไปนะครับคืออีเมล อีเมลนี่ก็สำคัญนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปและกรอกอีเมลให้เรียบร้อยนะครับเผื่อมีข่าวสารหรือว่าการอัปเดตสินค้ายังไงนะครับ มันอาจจะแจ้งมาทางอีเมลเนาะเป็นหลักนะครับ โอเค และอีกอย่างนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ตรงนี้ให้ back ก่อนนะครับ และเข้าไปที่ที่อยู่ของฉันนะครับอ่าถ้าเราอยากให้ของส่งไปที่ไหนบ่อย เราก็สามารถกำหนดที่อยู่ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับเผื่อการซื้อของข้างหน้าเนาะเรานะครับก็ไม่ต้องกรอกที่อยู่บ่อยๆนะครับเรามาตั้งค่าตรงนี้ได้เลย โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการลบบัญชี Shopee บัญชีเก่านะครับและสมัครบัญชีใหม่โดยใช้เบอร์เดิมนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนนะครับหลายคนเลยที่อยากจะเปลี่ยนชื่อเก่าเนาะแต่เปลี่ยนไม่ได้นะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ในการลบบัญชีและสมัครใหม่ จากนั้นไปเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้ามีข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ